สวัสดีครับผมอาปุ๊วินเทจนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ วันนี้ก็วันที่ 5 ธันวาคม 2567 นะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว let's go.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวอำเภอเชียงคานนะครับ จังหวัดเลยนะ จากกรุงเทพไปก็เกือบ 600 โลนะครับ ตามที่ผมดู GPS นะครับ ก็ประมาณ 8 ชั่วโมงกว่านะ แต่ผมตีเผื่อเลยสัก 10 ชั่วโมงแล้วกันเนาะไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ 7 โมงฮะ 7 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเราจะไปถึงกี่ทุ่มนะครับ ลองดู ถ้าไม่ไหวจริงก็อาจจะจอดนอนแถวรีสอร์ทข้างทางนะครับ ดูก่อนเนาะว่าเวลาเป็นยังไงไป let's go เพื่อนๆ ครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็จะเข้าเขตสระบุรีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหาอะไรกินก่อนนะ ตอนนี้หิวแล้วอะตอนนี้ก็8 โมงแล้วอะเพื่อนๆ ออกมาสายนะครับ ไม่เป็นไร เราไปเรื่อยๆเนาะ8 โมง 10 นาทีนะครับ ไม่เป็นไร ไปเรื่อยๆ ชิวๆเหนื่อยไหนก็พักนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เน้นปลอดภัยครับผมเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ได้กินอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซัดกาแฟไปอีกหนึ่งแก้วนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมเดินทางแล้วนะ วันนี้รถค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดของพ่อร.9นะครับ รถเยอะนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังโอเคครับยังไหลได้นะ ตอนนี้เข้าสระบุรีแล้วครับ เดี๋ยวเราจะยิงยาวไปตรงเพชรบูรณ์นะครับ แล้วจะเข้าเพชรบูรณ์แล้วจะตัดออกน้ำหนาวอะประมาณนั้นนะ เดี๋ยวก็น่าจะไปพักเบรกตรงนั้นอีกทีนึงแล้วกัน ดูสถานการณ์ก่อนนะครับผมเดินทาง let's go.
ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ถึงเพชรบูรณ์แล้วนะครับ ก็อีกประมาณ 200 ครับ 200 กว่าโลก็จะถึงเชียงคานแล้วครับ ตอนนี้ผมแวะพักที่ปั๊มปตท.นางั่วนะครับ แวะกินบะหมี่นะครับ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยง บ่ายโมงแล้ว บ่ายโมง 11 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะกินแล้วก็จะพักรถประมาณสัก 15 นาทีครับ แล้วก็จะเดินทางต่อนะครับ เดี๋ยวถ้าผมเจอจุดสวยๆไง เดี๋ยวผมก็จะจอดถ่ายรูปให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ
โค้งเยอะมากเลยครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นอำเภอด่านซ้ายนะ สวยมากเลยอ่ะ ถ้าใครชอบเล่นโค้งนะครับแนะนำนะครับ เส้นเนี้ย เส้นที่จะไปภูเรือนะครับ โค้งเยอะมาก ป่านนี้นะ ไม่อยากขับเร็วเลยนะ อยากขับแบบเสพบรรยากาศให้มากที่สุดนะครับ บ้านวัง ปุ่มอำเภอด่านซ้าย
ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ ขับมาแล้ว500กิโลนะครับ ก็อีก40โลเข้าอำเภอเมืองเชียงคานอำเภอเมืองเลยนะครับเพื่อนๆแล้วจากอำเภอเมืองเลยไปเชียงคานก็อีกประมาณ50โลนะครับก็รวมๆอยู่ประมาณ100กิโลนะครับ ตอนนี้ก็ขอพักเบรกแป๊บหนึ่งก่อนนะครับพักสัก10นาทีแล้วก็จะเดินทางต่อนะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็อยู่ปั๊มปตท.แถวอำเภอด่านซ้ายนะครับ
หลังจากพักเบรกเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็จะเดินทางกันต่อนะครับ อีกประมาณ 100 กิโลนะครับเพื่อนๆ จะถึงเชียงคานนะ ไป let's go ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ถึงเชียงคานแล้วนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่า จะไป จอดรถตรงไหนนะครับ เดินตรงไหนยังไงนะ ตอนนี้ผมก็ต้องหา ถาม คนพื้นที่นะครับ ว่าโรงแรม อยู่ตรงไหนยังไงนะฮะ เดี๋ยวขี่ตามเขาไปก่อน565 กิโลนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ อีก 17 นาที 6 โมงเย็นนะ โอ้โห ผมวิ่งมา 11 ชั่วโมงนะฮะ เต็มเต็มเลยนะ เอาเรื่องนะเพื่อนๆ เดี๋ยวหาที่จอดก่อน จอดถามเขาดีกว่า ที่พงถามเรื่องที่พงที่พักด้วยนะครับ เดี๋ยวเซเว่นนี่เหรอกู เฮ้ยจอดหน้าวัดก็ได้มั้ง เดี๋ยวขี่สำรวจนะครับ survey ก่อนนะ ลุยลุยลุย ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะครับเพื่อนเพื่อน เดี๋ยวลงนี่เลยไป น่าใช่แหละริมโขง อันนี้อะไรวะ
ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ถึงเชียงคานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้วิ่งไปทั้งหมด 565 กิโลนะครับ การเดินทางวันนี้ถือว่าเหนื่อยเอาเรื่องนะครับ ผมมา เหนื่อยตอนที่จะเข้า อำเภอด่านซ้ายนะครับ จากด่านซ้ายมา อำเภอเมืองเลยเนี่ยประมาณ 60 โลนะ ตรงนี้จะเป็นเขานะครับ จะเป็นเขาแล้วขับ มันเป็นเลนสวนนะครับ แล้วก็มีรถใหญ่ค่อนข้างเยอะแซงค่อนข้างลำบากครับ 60 กิโลก็ประมาณเกือบ ชั่วโมงนะเพื่อนๆ
เคยมาเดินตรง
ประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยนะ
ส่วนใหญ่จะเดินตรงกลาง
ทำให้เราค่อนข้างจะเสียเวลาแล้วมันเหนื่อยนะครับ ขับเร็วไม่ได้มันเหนื่อยนะครับ แล้วก็เข้าอำเภอเมืองมา เชียงคานก็ ประมาณ50 โลครับตรงนี้ก็ ถนนค่อนข้างดีครับโอเคอยู่นะครับ วันนี้โอเคครับเดินทางปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมตอนนี้ผมอยู่ริมโขงนะเพื่อน ผมอยู่ริมโขง เดี๋ยวผมจะเดินหาอะไรกินนะครับ เสร็จแล้วแล้วก็ผมจะไปหาที่พัก หาโรงแรมนะ เมื่อกี้เจอพี่คนหนึ่งมาจากกรุงเทพเหมือนกันนะครับผมก็สอบถามเพราะว่าในเมืองอ่ะที่พักน่าจะเต็มนะเพื่อนๆน่าจะเต็มเดี๋ยวผมน่าจะไปนอนรอบๆอ่ะครับข้างนอกแล้วกัน นะฮะข้างนอกน่าจะมีอยู่ตอนนี้ก่อนเข้ามาเมื่อกี้ก็ ดูไปประมาณ 2-3 รีสอร์ทนะครับเพื่อนๆบอกว่าตอนนี้บรรยากาศไม่ค่อยเย็นหน่อยครับแต่เย็นไม่ค่อยเย็นนะเพื่อนๆก็น่าจะประมาณ28 องศานะผมว่านะ ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ไม่ค่อยหนาวครับไม่หนาวแล้วกันประมาณ28 องศานะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะเพื่อนๆนี่ฮะริมโขงนะฮะ ฝั่งนู้นจะเป็นประเทศลาวนะครับเพื่อนบ้านเรานะฮะเพื่อนๆก็มีคนนั่งนี่ฮะตรงนั้นก็จะเป็นเรือนะเรือสำหรับล่อง เที่ยวนะฮะ เดี๋ยวผมจะนอนอยู่นี่ คืนหนึ่งนะครับผม นี่ฮะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นถนนคนเดินนะเพื่อนเดี๋ยวผมจะพาเดินไปถนนคนเดินนะว่ามีอะไรกิน หรือเปล่านะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เพื่อนๆตอนนี้ผมได้ห้องแล้วนะครับเมื่อกี้กะว่าจะเดินไปซื้อของเสร็จนะครับแล้วก็จะไปหารีสอร์ทภาคนอกใช่ไหมพอดีเดินมาเจอห้องพอดีนะครับมันเป็นซอย18ครับเชียงคานซอย18ก็เลยเดินมาถาม นะครับเลยเดินมาถามตอนแรกพี่เขาบอกว่า700 บาทก็เลยต่อพี่600ได้ไหมพี่เขาก็ใจดีนะครับโอเค ก็เลยได้ห้องราคา600ติดริมโขงด้วยนะครับมันเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นโฮมสเตย์นะครับเดี๋ยวผมไปดูห้องนะก็โอเคนะ ห้องนะครับประมาณนี้นะเพื่อนๆเนี่ยเป็นห้องแอร์นะครับ เป็นห้องแอร์ ห้องไม่ใหญ่นะครับแต่นอนคนเดียว ก็โอเคนะครับเพื่อนๆก็มีนี่ฮะ แอร์มีพัดลม นะครับดูห้องน้ำ ห้องน้ำก็สะอาดครับผม นี่ มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับ เดี๋ยวกะว่า จะมาอาบน้ำนะครับอาบน้ำแล้วก็จะไปเดิน ไปหาซื้ออะไรกินนะครับตรงถนนคนเดินนะ เพื่อนๆวันนี้เหนื่อยมากนะครับเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย คือเป็นครั้งแรกครับที่ผมขี่รถไกลนะขนาดนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ก็คือไปกลับเนี่ยผมอยู่ประมาณ1,000 กิโลครับ 1,200นะครับกลมๆประมาณ1,200นะครับเพื่อนๆ ก็คือเป็นครั้งแรกที่ผมต้องขี่รถไกลขนาดนี้ คือผมเตรียมร่างกาย ค่อนข้างเตรียมร่างกายมาดีนิดหนึ่งแต่ยังไงมันก็ยังเมื่อยอยู่นะครับเพื่อนๆช่วงแขนช่วงคออะไรเงี้ยผมไม่ปวดนะผมไปปวดตูดนะครับแต่ผมก็ไม่รู้วิธีว่า ทำยังไงจะไม่ให้มันปวดตูดอะแต่คิดว่าคงไม่ได้หรอก นะครับคงไม่มีท่า ออกกำลังกายแบบไหนที่ไม่ปวดตูดนะครับเป็นธรรมดาของการนั่งมันนั่งนานเนาะ ครับสนุกครับเพื่อนๆการเดินทางวันนี้คือว่า สนุกเลยนะครับได้ปลดล็อกตัวเองด้วยได้ขี่ไกล อันนี้แค่ครึ่งทางนะเพื่อนเดี๋ยวก็ต้องกลับอีกครับตอนกลับนี้ก็ต้องวางแผนดีนะครับว่าจะขับยังไง นะครับจะได้เป็นเขาเรียกอะไรนะ จะได้มีระบบในการขับจะได้ไม่เหนื่อยมากนะครับเพื่อนโอเคเพื่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนนะครับเราจะไปซื้อ ของกินแล้วไปนั่งริมโขงนะครับ
ขอบคุณค่ะถ่ายรูปได้ค่ะ จ้ะถ่ายรูปได้จ้ะ
อันนี้ขายไงครับ
ไม้ละ10 บาทค่ะลูก
เอาสองไม้ครับพี่
ได้ค่ะ ลูกค้าสั่งได้นะคะไม้ละ10 บาทจ้า
ข้าวจี่
ข้าวจี่โบราณจ้า จ้าขอบคุณค่ะจ้า
ครับ
ค่ะ ของลูกรับกี่ไม้คะ ได้ค่ะ
อุ้ยครับ ผมเอาตำลาว ที่หนึ่ง
ใส่ถ้วยเลยเหรอ
ขอ ใช่ใส่
ได้
ครับผม
ตำลาวนะใส่เม็ดกระถินไหม
ใส่ทุกอย่างเลย <laughs>
ก็เลิกตั้งนานแล้ว
พี่เอา ไข่ปิ้ง
สองแผ่นใช่ไหมคะไข่ปิ้งกี่ไม้คะ
เอาไม้เดียวอะพี่ไม้
ก็ข้าวปลุกซอง
ไม้เท่าไหร่20พอ
ค่ะมาเลยค่ะ
เอาไม้เดียว
มาอุ้มได้ค่ะ20 บาท
นี่นะครับเพื่อนๆของกินเรานะ ผมไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรอ่ะก็เลยเอาตำลาวแล้วก็ข้าวจี่ แล้วก็ไข่อะไรวะ ไข่ปิ้งปะ เดี๋ยวผมลองชิมดูนะ ข้าวจี่ก่อนแล้วกันเพราะข้าวจี่ผมไม่ได้กินนานแล้ว อันนี้ผมนั่งกินริมโขงเลยนะเพื่อนๆข้าวจี่อะไรแบบ เค็มๆคือไม่ได้กินนานมากครับตอนเด็กๆแม่จะทำให้กิน แต่ตอนนี้คือไม่มีโอกาสได้กินเลย อร่อยอ่ะ อร่อยเพื่อน ขอกินส้มตำนะ ตำลาว แม่ค้าน่ารักมากนะครับ ซื้อเพราะแม่ค้า ตำลาวเพื่อนนะ ใส่ไอ้ด้วยมะกอกน้ำ อืม อร่อยอ่ะ มีข้าวจี่นะ เข้ากันมากอ่ะ อร่อยเพื่อน ใส่นี่แต่เม็ดกระถินด้วย อร่อยอ่ะ ถ้าหมดนี้ไม่อิ่มก็ เดี๋ยวไปซื้อใหม่นะครับเพื่อนๆ ข้าวจี่อร่อยมาก เพื่อนดูวิวจ้ะ อันนี้คือริมโขงนะเพื่อน ฝั่งนั้นคือประเทศลาวนะครับ นี่ผมนั่งกินริมโขงนะโคตรฟินอ่ะ นี่คือเรือ ที่เขาไว้เขาเรียกอะไรวะ ขับพานักท่องเที่ยวชมวิวอ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาต กินก่อนนะครับเพื่อนๆ
นั่นเนี่ย ตรงที่มึงนั่งขายอยู่ เออ ลูกกับเมียบอก เบิดแล้วบอก เอามาส่งเด็กจาก40 50แล้วแต่มึง เอาเก็บเบียร์มานำ เอามาส่งกูเด้ เนี่ย ตรงท้ายเรือเทียนเนี่ย มึงรวมกันมาเลยแล้วมึงมาส่งกู50 บาทก็ได้ เก็บตังค์ปลายทาง อย่างแบบไหนมึงมาส่งมาได้บ่
ทำเป็นแสดงแกล้งรักฉันเพื่ออะไร หรืออยากให้ฉันฟังขนาดนั้น อย่าเลยนะ อย่าหลอกฉันมากมาย ถ้าเธอมีใครคนนั้นอีกคน อย่าเลยนะ ถ้าเธอ รักใคร คน อย่าทน รักฉันเพียงครึ่งใจ อย่าทน รักฉันเพียงครึ่ง หัวใจ
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าของเชียงคานนะครับเพื่อนๆนี่ฮะก็มีของขายอยู่นะครับเพื่อนๆเป็นของอาจจะเงียบๆไปนะวันนี้วันศุกร์ที่6 ธันวาคมเงียบเหงานะครับ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะหาอะไรกินนะแล้วผมก็จะไปถ่ายริมโขงนะครับว่ามีอะไรไป นี่เป็นบรรยากาศริมโขงตอนเช้านะครับเพื่อนๆตอนนี้มัน8 โมงแล้วนะครับ นี่ฮะริมโขงนะครับ จะมีหมอกนิดๆนะเพื่อนๆอากาศยังไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 25-26 องศานะครับไม่หนาวเท่าไหร่ นะฮะ ผมว่าน่าอีกมาสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะ น่าจะ หนาวเต็มระบบนะฮะ นี่ครับบรรยากาศฝั่งนู้นก็เป็น ประเทศลาวนะครับเพื่อนบ้านเรานะ นี่ฮะบรรยากาศริมโขงนะ ตรงนู้นก็เป็น โอ้ตรงนี้มีหมอกฮะไกลๆนู่นมีหมอก นี่ครับบรรยากาศนี่ก็เทศบาล เชียงคานนะครับอันนี้ก็วัด ท่าตกนะครับ วัดท่าตก นี่บรรยากาศนี่ ผมแพนให้ดู360นะฮะ นี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ผมมาเชียงคานรอบนี้ผมมาแค่อยากดูริมโขงเฉยๆนะครับไม่ได้ จะพาไปเที่ยวทุกที่นะครับไม่ไหวนะครับ วันนี้เอาเจ้าแดง cbr650 มาก็รู้สึกว่าขับค่อนข้างจะเหนื่อยครับเหนื่อยมากนะครับ เมื่อเช้าจะตื่นตี 5ไปดูภูทอกไม่ไหวครับเพื่อนๆ จะไปดูพระอาทิตย์ ขึ้นนะฮะไม่ไหวครับไม่ไหวร่างกายไม่ไหว เมื่อวานขับมา565 กิโลครับไม่ไหวครับเมื่อยหมดเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับรอบหน้าเรามีโอกาสมานะครับ รอบหน้าเราจะมาภูทอกแน่นอนนะ วันนี้มาเก็บประสบการณ์เฉยๆนะครับ นี่ครับบรรยากาศ สำหรับทริปเชียงคานก็จะประมาณนี้ครับ เพื่อนๆที่หลงเข้ามาดูนะครับก็ช่วยติดตามด้วยนะ <coughs> รอบหน้า อยากไปสปันนะครับ เดี๋ยวรอเก็บตังค์แป๊บหนึ่งนะก่อนเพื่อนๆรอบหน้าสปันเจอกันแน่นะฮะ นี่ครับประมาณนี้เนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ได้ทำ ตามความฝันแล้วนะครับขับมอเตอร์ไซค์จากกรุงเทพมาเชียงคานครับ565 กิโลโดยประมาณนะเกือบ600นะเพื่อนๆ ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละ นะครับผม
คลิปนี้ก็จบประมาณนี้ครับเพื่อนเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
คนลาวข้ามมาที่นี่เฉพาะเวลาแบบเข้าโรงพยาบาล เขาฝั่งที่โรงพยาบาล